ฮัลโหลทุกคนโมมน
โอเค
Happy Girl วันนี้นะคะ จะพาทุกคนมาทัวร์ cafe สไตล์ยุโรป ที่แรกเลยอันนี้ คือ Craftman 8โมงเช้าตอนนี้ไม่รู้ว่ามีคนหรือเปล่า เห็นรถก็แอบช็อกนิดนึง สมาชิกวันนี้นะคะ
นานๆเราจะได้อยู่กับแพลวสักทีเนาะ
ใช่
นานๆเขาจะแต่งหน้าด้วย
และ
เย
นะ
้
แล้วอยู่ดีๆก็แต่งตัว
คุมโทนคุม
เหมือนกัน
คุมโทนโดยไม่ได้นัดหมายเฮ้ยแล้วเราก็เข้ากับที่นี่ด้วย
โทน เอ้ยน่ารัก
เหตุผลที่เรามาเช้าเพราะว่าแสงดีมาก
ใช่ ควรมาร้านเปิด7:30นะคะ แต่ว่าควรมา กี่โมงอะไม่เกิน9 โมงอ่ะ
นั่นแหละประมาณ7:30 8 โมง
เดี๋ยวเข้าไปดูว่าสิ่งที่เราคิดอะว่าเรามาเช้าแล้วอะ
เนี่ยโต๊ะเนี่ย
เราจะรอดเปล่า
แดดแดดเลย
หืม
แดดแบบแดดแรง
หลบก่อน กลัว ฝุ่นเข้าตา
คุณเขาตาคือที่นี่เป็นตึกเก่า แล้วก็เอามาทำเป็น cafe ซึ่งก็จะคงความเก่าอยู่ ทุกอนูเลย ก็มีทั้งกาแฟมีขนมโมไม่แน่ใจว่ามีกลางคืนเป็นบาร์ด้วยหรือเปล่า เพราะว่ามีเหล้า มีแอลกอฮอล์แต่ว่า น่าจะเสิร์ฟตามเวลา คิดว่าควรแต่ง earth tone เหมือนเวลาไปยุโรปอะจะได้ไม่โดด ข้างหน้าก็ดี ที่แรก กาแฟแก้วแรก
ที่นี่เขามีกิมมิกนะ Craftman เนี่ย
กิมมิคคือ
กิมมิกคือเขาจะเป็น pop-up เขาจะไม่ได้อยู่ถาวรนะครับก็คือ
อ๋อเข้าใจแล้ว
ก็คือเนี่ยเคยพาโมไปที่ก่อนหน้านี้แต่โมจำไม่ได้
เออใช่ ป้าเคยพาไป cafe หนึ่งซึ่งโมจำชื่อไม่ได้เพราะพวกเราไป
อืม
cafe แบบพันล้านที่
เยอะ จริง
เสร็จปุ๊บ ก็คือแล้วอยู่ดีวันหนึ่งอะเราก็อยากจะไปที่เดิม
เราหายไปแล้ว
แล้วปรากฏว่ามันหายไปแล้ว ก็เลยงงว่าคืออะไรวะ
ใช่เขาก็ย้ายไปตอนนั้นที่เราไปคือตรงนางลิ้นจี่แล้วนี้ไปอีกรอบมันไม่อยู่แล้วแล้วเขาก็เลยย้ายไปตรงแถวๆสวนดุสิตอะ
แล้วยังไง แต่เราไม่เคยไปอันนั้น
บ้านอาจารย์ฝรั่งอะไรไม่รู้ฉันน่ะเคยไป
อ๋อบ้านอาจารย์ฝรั่งบ้านอาจารย์ฝรั่งเคยอยากไป
เออใช่แล้วเขาก็มาที่นี่ไม่แน่ใจว่าย้ายมา3หรือ4ที่แล้วที่นี่เขาก็จะอยู่ถึงประมาณสิ้นปีแล้วเดี๋ยวเขาก็จะย้ายคือเขาเลือกสถานที่ทุกที่คล้ายกันหมดเลยคือเป็นสไตล์นี้หมดเลยเป็นตึกเก่าที่มีประวัติมีอะไรเงี้ยหมดเลย
คือเขาทำได้ยังไงก่อน
เออเขาเก่งมาก
คือหาเก่งอย่างเดียวไม่พอต้อง เขาต้องมี connection อะ
ใช่ เอาจริงๆการที่เราขับรถผ่านตรงเนี้ยเราไม่เคยเห็นเลยนะว่าในนี้มีสิ่งนี้อยู่อะไม่รู้อะแต่น่ารักดีเดี๋ยวรอดูปีหน้าว่าเขาจะย้ายไปตรงไหนต่อหนึ่งสอง
ต้องมี connection เว้ย เออ โอเค
ที่ว่าจังหวะเมื่อกี้ที่เหมือนมีโดนแดดอะไรที่ตรงเนี้ย
อ๋อ
เออเออเออหนึ่ง หนึ่ง
ทีมของเรา
เป็นการถ่ายรูปแบบขี้เกียจอะครับนั่งเฉย
เป็นไรอ่ะ
ฮะ
<laughs> ทำท่าอะไรอยู่
ปักหุ่นอยู่ เยอะมาก
นางเอกคิวทองของเราซึ่งหาคิวยากมากวันนี้ถ่ายเพราะว่าพี่บัวว่าง
เออ
ไม่ใช่ว่าโมว่างนะก็คือล็อกคิวไว้เพื่อพี่บัวว่างวันนี้ก็คือไม่ได้มานานตั้งแต่เทปกระบี่
ว่างวันนี้
2-3 เทปมั้ง
อ๋อใช่
เขาคิดถึงพวกเรามากค่ะเราวันนี้เราครบแก๊ง4 คน
คิดถึงโมเหรอเจอกับโมทีไรนี่ตื่นเช้าทุกทีวันนี้ตื่นกี่โมง 4:45
ไม่โมบอกแล้วว่าชิลๆชิลๆตื่นแบบ
เพื่อมา cafe
6:20 อะไรอย่างงี้ก็ได้แบบไม่ยอมอยากตื่นมาม้วนผม
ไม่ได้เป็นคนเชื่องช้าทำอะไรช้า
วันนี้ไม่ท้องแตก
ไม่ท้องแตกแต่ว่าไปหลายที่มาก
ไปไหนแต่เรามีคนขับรถวันนี้
เออเออวันนี้ดี
ดีเราเพราะว่าทุกที่ที่เราไปอ่ะไม่มีที่จอดจ้าเปิดวันด้วยดีแล้วเพราะว่าแบบคนไม่ได้เยอะแล้วก็ได้ดื่มกาแฟแล้วต่อไปนะคะ จะไปทานเบรคฟาสต์กัน เดี๋ยวรอดูซิเป็นร้านประจำหมดด้วย ไม่มูลวกเหรอ
โดนแผ่นป้ายไง
โอ้มูลวก ร้านที่2นะคะเป็นร้านเบรคฟาสต์ที่โมชอบมากๆคือโมกับตามาตั้งแต่ตอนร้านเปิดใหม่ๆเลยชื่ออีเดนอยู่ถนนหลานหลวงซึ่งจะไม่มีที่จอดรถเราต้องหาที่จอดรถเอาเองเมื่อกี้โมแอบเห็นป้ายตรงตึกเก่าของการบินไทยเขาเขียนว่าเปิดให้บริการแบบจอดรถ24 ชั่วโมงแต่คิดว่าน่าจะเสียเงินเป็นอีกร้านที่สไตล์ยุโรปแล้วก็มีแบบ all day breakfast นะคะ นี่ก็กินเสร็จแล้วนะคะอีเดนเป็นร้าน breakfast ที่โมชอบที่สุดเลยคือโมชอบแบบคอนเซ็ปต์ของร้าน ว่าเหมือนกับเขาต้องการให้แบบทุกคนอ่ะมาได้ไม่ว่าคนเดียวกับครอบครัวกับแฟนกับเพื่อนกับอะไรอย่างเงี้ยแบบคอนเซ็ปต์ในร้านก็แบบสบายๆ cozy แล้วอาหารก็คือทุกจานคือแบบตั้งใจทำมากๆคือที่ร้านไม่ได้ห้ามถ่ายรูปนะคะแต่ว่าอยากให้อยู่ในขอบเขตที่เหมาะสมอะไรเงี้ยโมถามพี่เจ้าของมาเขาก็คือเอาที่ไม่รบกวนลูกค้าคนอื่นอันนี้ก็เลยออกมาพูดนอกร้านจะได้แบบไม่รบกวนลูกค้าคนอื่นยังไงก็ฝากอีเดนด้วยนะคะหนึ่งในร้านโปรดของโมเลยค่ะ ยุโรปปลอมๆของเรา
อากาศเย็นมาก
เย็น
Summer ไง
Summer ในยุโรปไง
เย็นมากค่ะ40 องศา ถึงแล้วนะคะ ร้านนางน้อง ตอนแรกโมไม่รู้ว่าเขามี breakfast and brunch ด้วยที่นี่นะคะ ก็จะเป็นเมนูง่ายๆแบบ homemade pork sausage โยเกิร์ตอะไรเงี้ย แล้วก็มีขนม มีกาแฟ ซึ่งถ้าต้องการแรงๆอย่างพวกเราเนี่ยต้องการแรงๆ ก็คือจะมี cold brew น่ารักมากแก้ว เป็นแบบ เก็บไปใช้ได้ เมื่อกี้ที่ร้านนางเลิงแบบชิลมาก คือไม่มีคนเลย เพราะว่าเรามาตอนร้านเปิดเลยคือ 11 โมงนะคะ
นี่เราผ่านไป3ที่แล้ว11โมงเราได้3ที่แล้วอะ
ใช่
แค่นี้เองเหรอ
เอาไง
วันนี้ทำใจมาเยอะกว่านี้นะ
เดี๋ยวเรายังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยอ่ะ
เออ แต่มาเอากาแฟแล้วอะกินกาแฟไป2แก้วแล้วอะ
กินอะไรดีอ่ะ เมามากอ่ะ แบบเมื่อกี้กินโคบรูด้วยแหละ มันก็เลยแรงนิดนึง
เราเริ่มหิวละ
นิดนึงเนาะ โอเค หาข้าวเที่ยงกินดีกว่า ขณะนี้เราเจออะไรอยู่
ร้านที่ plan เอาไว้ว่าจะไปนะครับเจ๊งไปแล้ว ซึ่งเป็นร้านที่คิดว่าไม่น่าจะเจ๊งก็เลยไม่ได้โทรจองไม่ได้เช็คก่อน
เกิดอะไร
แล้วตอนนี้อยู่ในภาวะที่กินอะไรดีนะ
คิดไม่ออก
กินอะไรอ่ะ
คิดไม่ออก
กินอะไรดีนะ
กินอะไรดี
กินอะไรอ่ะ
เอ เชื่อไหมว่าเดี๋ยวถ้าหาร้านได้ปุ๊บนั่งปุ๊บจะคิดออก หมายถึงว่าแบบอุ้ยทำไมไม่เออใช่ใช่ใช่
ว่าอุ้ยอยากกินร้านนี้
โอ้ยทำไงดีวะ
พี่หมู
ทำไงดีวะ ทำไงดีวะ
ขอตัวช่วยเราอะเปิดตัวช่วยเราอะ
พี่หมูให้เป็นเหล่าเต็งก็คืออาหารจีนแต่วันนี้คอนเซ็ปต์เราเป็นฝรั่งเศสไม่ใช่เหรอ
อ๋อเราเต็ง
อยู่ๆก็เป็น
ยุโรป
ที่มันอยู่ชั้นสองใช่ไหม
จีน
เราเต็งอยู่เยาวราช
อร่อยนะ เอาอะไรดีนะเราอยากกินชาติไหน ไทย
ชาติไทย
ชาติไทย ภาคไหน
โอ้ยอะไรก็ได้ละ เออจีนก็ได้
อืม ยังไง
รานายอดผัด
เอาดี
เฮ้ยยังไม่ดีวันเนี้ยไม่น่าพูดแล้ววันนี้แบบทำไมโฟล์อย่างงี้ ทุกอย่างมันเป็นไปตามแผน อยู่ดีคิดออก อาศัยใช่ไหม
ๆอาศัยอาศัย
อาศัยอยู่ในโรงแรมเปิด
สวยด้วยอร่อยด้วยไป
ใช่เปิดแมปไป
พี่โบเปิดให้หน่อยได้ปะ
ที่นี่นะคะอยู่ที่ I am China เนาะ
ใช่
I am China อยู่ในอาศัยโฮเทลเปิดร้านชื่อแจมแจม ใช่ปะแจมแจม
แจ่มแจ่มโอเคครับทุกคน
หิวข้าว
ที่เป็นข้าวอ่ะอร่อย
อุ้ย mango tart
ที่เป็นข้าว เฮ้ย
ข้ามไปขนมก่อนเลย
กินข้าวก่อน อร่อยไอเนี้ยอร่อยเนี่ยที่เป็นแกงปลาหมึกแล้วก็ไข่ปลาเรียวเซียวเนี่ย
ใช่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 
เออเออเอาเอาเอา
สิ่งเนี้ย
เอา
เอา
แล้วพอบ่ายก็คือหงอมแล้วอ่ะต้องการพักผ่อน
เออคือตาคือเรากินกาแฟไปสองแก้วก็คือไม่ช่วยอะไร
ไม่ช่วย กาแฟทำอะไรเราไม่ได้
เดี๋ยวต้องไปซ้ำกาแฟที่ไหนนะ
APM ค่ะ
APM ค่ะ APM
เพื่อนกันสุดๆไปเลย
ไม่ได้ขายของเลย
แล้วเมื่อกี้คือจะหลับนะพอถามว่ากินกาแฟที่ไหนคือแบบทุก
APM ค่ะ
APM ค่ะ
ตัว
และมีคอฟเฟิลค่ะ
อาหารมาส่งแล้วเอ้ยไม่ใช่มาเสิร์ฟบ้าหรือเปล่าหยินหยาง อันนี้อะไรนะ โร
โรครับ spring roll ครับ
spring roll
อันนี้ Crying Nora แปลเป็นไทยว่า
ฉันชอบอันนี้สุดๆ Crying Nora
ไหนถูกอร่อย
นะครับ ยำแซลมอนครับ อันนี้คือกะเพราคีนัว
มาเริ่มโนราร้องไห้
ดูหน้าคนนี้
พวกเรา
<laughs> จ้องอาหารแบบว่าคือ ฉันจะกิน
เผ็ดไหม
ยังไม่ได้กิน
อย่าเพิ่งยังใจเย็นนะยัง
ได้ปะ
เผ็ด
No
เผ็ดเหรอ
เผ็ดเลยอ่ะ
เอาไว้ฝั่งโน้นเลยฮะ
แกงใต้อ่ะ
ไม่เผ็ด
แต่อร่อย
เมื่อกี้แบบยมมากแต่พอข้าวเข้าปากแค่คำเดียวทุกคนคือ energy มามากแค่คำเดียวเท่านั้นน่ะนึกออกปะเออ
ฝืนอ่ะ จริงแพลวเขายัง
ยัง
ยังไม่ได้กิน
รอแพลว
กะเพราคีนัวค่ะ
สำหรับคนแพ้นะคะ
แพ้ข้าวกินคีนัวไป
แพ้ข้าวแต่เมื่อเช้ากินไข่ไปแล้วงง
เดี๋ยวพอกล้องคัดปุ๊บ
อืม
กินข้าวผัดนะ
กินทุกอย่าง
<laughs> กินทุกอย่าง
รู้ได้ไงอ่ะ
มาแล้ว
มาแล้ว
ตาตื่นแล้วเห็นไหม
เกลียดการตาตื่นนะตาตื่นเงี้ยหรอ ถึงแล้วนะคะที่นี่ชื่อว่า ในเวลาเฮาส์คาเฟ่ชื่อ Buddha and Pound แล้วก็กลางคืนก็เป็น บาร์แจ๊สบาร์แล้วก็ต้องเข้าไปดูว่าแต่ละวันน่ะเขาจะเล่นเป็นอะไรแบบเล่นประเภทไหนเป็นบลูส์เป็น มีหลายประเภทโอเคเข้ามาเลย ที่นี่มีข้าวนะคะมีอาหารแล้วก็มาเป็นช่วงเวลาก่อนที่จะเปลี่ยนจากแบบ cafe เป็นบาร์อะไรเงี้ยเดี๋ยวเราก็อาจจะหาอะไรกินกรุบกริบนิดนึงก่อนที่จะรอ band ขึ้นแต่โมไม่แน่ใจว่าขึ้นกี่โมงคือแจ๊สบาร์เปิดทุ่มนึง อาจจะเล่นสัก2 ทุ่มอะไรอย่างงี้แล้วเดี๋ยวพี่หมูมาสมทบเพิ่ม ร้านถ่ายรูปสวยมากคือสไตล์ยุโรปมากๆแต่ว่ามันจะเหมาะกับคนที่ชอบโทนแบบทึมๆหน่อยเหมือนแล้วฝนเพิ่งตกด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็คือถ้าอยากมา cafe ก็คือมากลางวันคิดว่าแสงน่าจะเข้า Happy Hour นะ คะ
Happy hour ไงดี
3:30 ถึง 6:30 Buy one get one free ค่ะ
6 โมงครึ่ง รีบเลยอ่ะ
รีบเลยอ่ะเอาไงอะตา
ไม่เอาอ่ะพรุ่งนี้ทำงาน
My friend ถ้าใครชอบฟังแจ๊สคือจะมีหลายแบบ ซึ่งวันนี้ตรงกับวันพุธเขาก็จะเล่นเป็นแนวแบบจิปซีนะคะ แต่ว่าตัวโมเองส่วนตัวโมชอบบลูแต่ว่ามันไม่ตรงกับวันถ่าย ซึ่งเราก็เลยมาลองแนวใหม่วันนี้ ตอนนี้กระเพาะเปิดแล้ว
เริ่มมาละ
กระเพาะเปิดแล้ว มากิน
ถามว่าโมสั่งใครกิน
เขาแพ้แป้งนะคะคนคนนี้เขาแพ้แป้ง
คนแพ้แป้งเปิดก่อนเลยด้วยพิซซ่า
แพ้แป้ง
เขาเอา snack มาให้นะคะ ซึ่งดูอาจจะเป็นแค่แบบกรอบๆใช่ไหม เมื่อกี้พี่เขาเสนอหรือว่าแววคิด
แพลว
แพลวบอกว่ามีความเหมือนโรตี แล้วเขาพูดว่าอะไรนะ
พี่เขาเลยให้เอานมข้นไหมคะ
พี่เขาเลยบอกว่า เอานมข้นไหมคะ แล้วก็มีนมข้นจ้ะ ใครมาที่นี่ลองสอบถามดูได้นะ
แล้วก็มีจริง
รส นี่นะคะ ม็อกเทล เน้นย้ำว่าม็อกเทลที่หลากหลายที่เขาเอามาลองให้ชิม เป็นไงอะ
อันนี้เป็นเหมือนพันช์เนาะ
ใช่
พันช์
อันนี้คิดว่าเป็นมิ้นท์ส่วนอันนี้เป็น piña colada กับ feel Pillow Talk แต่เป็นมะพร้าวหน่อย
ชื่อพิโลทอ
อ่า
ส่วนอันนี้ไม่แน่ใจ เหมือนกัน ว่าคืออะไร แต่ก็รสชาติเปรี้ยวๆแบบสดชื่น
อืม
ส่วนอันนี้ยังไม่ได้ชิมพี่บัวชอบสิ่งนี้
รู้ได้ไงว่าพี่บัวชอบ
เพราะว่าพี่บัวเอาไปกินแล้วพี่บัวชอบกินพันช์
นาฬิกาบอก
วงจะเริ่มแล้ว หลังจากที่รอมา3 ชั่วโมง ถึงปะ
3 ชั่วโมง
คือเรามากันเร็วมาก
3 ชั่วโมง
ใช่
นะคะ คุณพี่ เฮ้ย ไม่ใช่เล่นๆนะ คือร้านอะพอ ตอนเปลี่ยนคือเปลี่ยนเลยเนาะเปลี่ยนแบบปุ๊บ
อืมคนละบรรยากาศเลย
คนละ
คนเยอะ
อ่ะ
บรรยากาศเลย แล้วก็เขาก็จะมีโต๊ะแบบสำหรับคนที่ชอบอยู่ใกล้ชิดวงนะคะ
มาก
คือเขาจะจัดโต๊ะใหม่ด้วยเนาะ
ใช่
ๆโอเค
สรุปวันนี้ก็คือคาเฟ่นะคะสไตล์ยุโรปแบบที่เราไปกันทั้งวันมาเนี่ย จนจบที่นี่นะBuddha and House ก็คือเป็นคาเฟ่แล้วก็เป็นแจ๊สบาร์ในตัวด้วยตอนกลางคืนอะไรเงี้ยยังไงใครชอบคาเฟ่สไตล์ยุโรปแล้วก็คือแต่งตัวมินิมอลแบบพวกเราอ่ะมาเที่ยวตามเทปโมมน HappyGirl เทปนี้ได้นะคะ ฝากเทปนี้ด้วยนะคะ อุ้ยพี่บัวมาเร็ว ฝากละครพวกเราด้วยตอนนี้on air อยู่นี่นะคะ
อ้อมพาอบดินนะคะ
กี่โมงวันไหน
ฮะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตอน1 ทุ่มค่ะ
ส่วนโมฝากคู่เวรด้วยนะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์ 20:20 ค่ะ บ๊ายบาย